4 5 6 7 8 1 ก็ บริหารร่างกายซะหน่อยค่ะเพื่อนๆ แขนขาเรา หนึ่งยก ขวาบ้างนะคะขวาก็เอาซ้ายนะคะ3 2 1เราจะใช้สูตร8นะคะ ทีนี้ก็จะยืดออกไป1 2 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1 1 2 3 20ลง สลับกันค่ะสลับกัน เราจะทำอย่างละ5ยก นะถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลยจะทำให้ไหล่เราติดได้ เราต้องมายืดนะคะยืดออก8 9 10 11 10ร่างกายนะคะ8 7 6 5 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ของเราเป็นเส้นเอ็นเส้นกล้ามเนื้อ นะคะ9 10 11 12 13 14 15 10นะคะ บริเวณต้นแขนของเรา นะก็ให้ยืดบ้างนับ1 ถึง 20 1ยกนะคะ3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 6 7 8 9 10 11 12 8 7 6 5 4 2 3 4 5 6 7ของเราเป็นเส้นเอ็นเส้นกล้ามเนื้อ นะคะ9 10 11 12 13 14 15 10ของเราเป็นเส้นเอ็นเส้นกล้ามเนื้อ นะคะ9 10 11 12 13 14 15 10นะคะ บริเวณต้นแขนของเรา ก็ให้ยืดบ้างนับ1 ถึง 20 1ยกนะคะ หนึ่งยก ขวาบ้างนะคะขวาก็เอาซ้ายนะคะ20นะ ต้องทำ ไหล่ให้ตึงหลังของเราจะต้องตรง5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 4 5 6 7 8 1 20นะ ต้องทำไหล่ให้ตึงหลังของเราจะต้องตรง 13 14 15 6 17 18 19 20ตรงนี้มันจะช่วยตึงจะช่วยยืดเส้นนะหัวไหล่ นะถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลยจะทำให้ไหล่เราติดได้ เราต้องมายืดนะคะยืดออก 8 9 10 11 12ยืดสลับกัน 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1 1 2 3ที่สี่ ยกที่สี่นะคะ1 2 3 4 5ซ้ายดัน 2 3 4 6 17 18 19 20ยกที่สี่แล้วค่ะต่อไปยกที่ห้า นะคะ นี้เราจะปวดมากเวลาเราตึงเนาะถ้าเส้น3 2 1เราจะใช้สูตร8นะคะ ทีนี้ก็จะยืดออกไป1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5นะถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลยจะทำให้ไหล่เราติดได้ เราต้องมายืดนะคะยืดออก8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 ก็ บริหารร่างกายซะหน่อยค่ะเพื่อนๆ แขนขาเราแปด อย่างที่นั้นก็ 4 5 3 2 1เราจะใช้สูตร8นะคะ ทีนี้ก็จะยืดออกไป 1 2ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆของเราเป็นเส้นเอ็นเส้นกล้ามเนื้อ นะคะ 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1 1 2 3 6 7 8 9 10 11 12ตอนนี้เป็นยกที่3 20นะ ต้องทำไหล่ให้ตึงหลังของเราจะต้องตรง 6 17 18 19 20ยกที่4แล้วค่ะต่อไปยกที่5นะคะ ทีนี้เราจะปวดมากเวลาเราตึงเนาะถ้าเส้น ของเราเป็นเส้นเอ็นเส้นกล้ามเนื้อ นะคะ 9 10 11 12 13 14 15 10นะคะ บริเวณต้นแขนของเรา ก็ให้ยืดบ้างนับ1 ถึง 20 1ยกนะคะ 6 7 8 9 10 11 12ซ้ายดัน 2 3 4 5 13 14 15 6 17 18 19 20ตรงนี้มันจะช่วยตึงจะช่วยยืดเส้นนะหัวไหล่ก็ใช้มาเยอะแล้ว เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อหดนะเราก็ยืดสักหน่อยอันนี้เป็นการ ยืดเส้นบริเวณต้นแขน 1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4ยกที่3ทางขวา ยืดสลับกัน ร่างกายนะคะ ซ้ายดัน สาม สี่ ซ้ายดัน สาม สี่ อันนี้เป็นยกที่สาม ยกที่สามทางขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ร่างกายนะคะ สาม สอง